เต้ พี่เต้พี่เต้ขากล้องยายไปไหนนะ พี่เต้ยายขากล้องยาย สวยนะ โอ้ โอ้ ขึ้นเวทีไหม ขึ้นเวทีไหม เราขึ้นเวทีไหม อ่ะ นี่เวทีอ่ะเนี่ยขึ้นมานี่เวทีขึ้นเวที อ่ะขึ้นเวที อ่ะทางนี้ จับมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาจับหน่อยค่ะ
เอาหัวจดกินหูตาตู
งอละงูกตา โต จ๋าว่าไงเป็นไงมันเป็นยังไงอะลูก มันเป็นไหมนี่ไหมโหลโหลโหลเจาะเจาะก็เอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่ใน
เย้า
ขอขวดของ
โล
ขอควายเข้า
หน้า
ขอคนขึง
ควัน
คอระคังข้าง
ปะ
งองูใจ
ก้า
เจ้าจานใช้
เยีย
เชื้อสิงตี
จัง
ชอช้างวิ่ง
หนึ่ง
โซโซ่ล่าม ชากระเชอคู่
ปัน
ยาผู้หญิงโส
มา
โดยชดาสวม
ข้าง
ตบตักหุ่น
อัน
ทอฐานเข้ามา
ตา
ทอนางโทหน้า
เขา
ทอผู้เฒ่าเดิน
จัง
นอนเนนไม่ อ่ะนอนเนน จับมือหน่อยจับมือหน่อยค่ะ อ่ะร้องเพลงค่ะ
โต
เอ้า สายไม้ขาดค่ะ
อาเจตา
ตาเล่จ๋า เดี๋ยวยายเอาให้
โอ้ย โอ้โนโอ้ยอายุตา แล้วก็ดีคนพัน
ยายบีแต้หนูไปไหน
รู้ไป
โอ้ย เล่นยังไงเนี่ยมีอันเดียวอะ แต่หาไม่เจออีกแล้วเอ๊ะ ตรงนี้เวทีแบบ มันไม่เห็นกีแต้เลย กีแต้ไว้ไหน โอ้ยของเล่นนะใส่ตารางแล้วของเล่นที่ค้าเนี่ยค่ะหรือว่าใส่ถุงก็ได้ค่ะ โอ้ย หาไม่เจออีกแล้วหาไม่เจอลูกหาไม่เจอไป มีอันเดียวแค่นั้นแหละ ต้องมีดีแกะด้วยนะ
อาจารย์จ๋า
จ๋า
แกะได้
เอาใครแกะได้ล่ะลูก
แกะได้
โอ้
ไม่
ฮะ
ทำแม่จ๋า
เอาของแม่จ๋าอ๋อขวดนม